ครับวันนี้พี่ต้าถึงเซ็นทรัลครับมาดูไดโนเสาร์ถ่ายรูปด้วยเราไปดูทางด้านหน้าครับ ไป
อยากกินไหมไม่ได้
มัมมัม
อ๋อมาม่าม
พ่อขอดูหน่อยมัมมัม
อ๋อมาม่าม มัมอะไรก็ อ๋อมัม
พี่ตากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูไดโนเสาร์นะครับ
ครับ
อร่อยไหมครับพี่ต้า
อะไร
สุดยอดเลย ชิโน่กินอะไรอยู่ครับ ชิโน่เนี่ย อือหือ
วันนี้พี่ตาใส่ชุดไดโนเสาร์
อืม
และไดโนเสาร์ชอบพี่ตามั่งเพราะว่าพี่ตาใส่เสื้อไดโนเสาร์
อ๋อ
แล้วเจอกันที่ไดโนเสาร์
กินหมด หมดไหมกินหมดไหม
กินไม่หมดนะต้องแบ่งให้พ่อ
จานโคตรใหญ่เลย
ของพ่อน่ะ
ของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน ว้าว เออ โอ้ เหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ยไดโนเสาร์อ่ะ พ่อก็เหี้ย เหี้ย โอ้หางมันขยับได้ด้วยนี่ อ๋อ อ๋อ
ขยับ
ว้าว กลัวไหมพี่ได้
พ่อโดนคอยาว
คอยาวขยับไหม
ไม่ขยับแต่ว่าตัวเล็กขยับ คอยาวใหญ่
นี่ไม่ มือขยับได้ด้วยก็
ฮะ แต่ว่ามือขยับได้ ขาก็ขยับได้
นะ
ไปเล่นอันนู้น
ไม่เราก็เล่นแล้ว
ไปเล่นอันนู้น พอเล่นอันนู้นน่ะ
นี่
โอ้โห มันจะต่อยกันหรือเปล่าไดโนเสาร์ พ่อไปเล่นนั้น
เออ นี่ก็ปักขยับอยู่ ไป
ไปเล่นนู้นกัน
เออไป
นี่มะ
ทัวร์มีเลย ว้าว